สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้นะคะ พี่ก็จะมาสอนในส่วนของ CU-TEP Reading กันต่อเลยนะคะ test อันนี้ก็เป็น test ที่ 3 แล้วใช่ไหม น้องๆ ก็จำได้ไหมคะ จากที่พี่เคยบอกไปจาก test ที่ 1 กับ test ที่ 2 นะคะ หลักการอ่านของเวลาอ่าน reading ไม่ว่าจะเป็น CU-TEP หรือเป็นอะไรก็ตามนะคะ เวลาอ่านเนี่ย ถ้าเป็นการอ่านที่มีคำถามอยู่ในตัวนะคะ น้องต้องทำอะไรกันคะ อ่านโจทย์ใช่ไหมคะ อ่านโจทย์ก่อนที่จะทำใช่ไหม แล้วก็เวลาอ่านโจทย์ก็ต้องแยกให้ได้ว่าโจทย์เนี่ยมันถามอะไรนะคะว่า เป็นคำถามประเภทไหนถูกไหมส่วนในส่วนของอันแรกก็คือ cloze test ซึ่งเป็นส่วนของ CU-TEP เนี่ยเราต้องเลือกอะไรคะเขาวัดอะไรคะ วัด grammar นะคะ น้องก็ต้องดูให้ถูกนะคะว่าข้อสอบวัดอะไร ต้องการอะไร เป็นคำถามประเภทไหน น้องก็จะทำได้ถูกต้องใช่ไหม มาเริ่ม test 3ในส่วนของข้อแรกกันเลยดีกว่า CU-TEP นะคะ reading เนี่ยจะเริ่มจากข้ออะไรคะน้องๆ ข้อ 31 นะคะ จบลงที่ข้อ 90 ใช่ปะ เรามาดู cloze test นะคะ ในส่วนของข้อ 31 เป็นต้นไปเลย cloze test นะคะ directions choose the best alternative to complete each of the following blanks คืออะไรคะคำถามเขาบอก คำสั่งนะคะ เขาบอกว่า ให้อะไรคะ เลือกนะคะคำตอบใช่ไหมที่ดีที่สุดไปอะไรคะ เติมเต็มช่องว่างต่อไปนี้ อันนี้เขาวัดอะไรนะคะน้องวัด grammar นะคะ The following passage is for question 31 to 37 คำถามpassage ต่อไปนี้นะคะสำหรับคำถามข้อ 31 ถึง 37 ค่ะ อือฮึ เรามาเริ่มอ่านกันเลยดีกว่า Archaeology is the study of people and cultures from the past ค่ะ เขาบอกว่าอะไรคะ archaeology archaeology เป็นคำนามใช่ไหมคะ อยู่หน้าประโยคนี้ แปลว่า โบราณคดีถูกปะ is the จุด study study เป็นอะไรคะ นามใช่ไหมคะ เป็นการศึกษาถูกปะ เป็นการศึกษา ของผู้คนและวัฒนธรรมจากอดีต study นะคะ เป็นนามนะคะคำที่อยู่หน้านามต้องเป็นคำอะไรคะน้อง เป็น adjective ถูกปะ แล้วน้องๆก็มาเลือกกันเลยดีกว่าค่ะว่าใน choice ข้อ 31 เนี่ย อะไรเป็น adjective คะ31 นะคะ ระหว่าง A scientific B science C scientist D scientification ตอบข้อไหนดีคะน้องๆ ข้อไหนเป็น adjective คะ ข้อ A ใช่ปะ น้องดูอีกลงท้ายเนี่ยมักจะเป็นอะไรคะ เป็น adjective ถูกปะ พี่อาจจะย่อว่า A นะบางที เพราะฉะนั้นข้อ 31 ตอบ A นะ ส่วน science เป็นอะไรคะน้องๆ science แปลว่าวิทยาศาสตร์ถูกปะ เป็นคำนาม scientist คืออะไรคะ นักวิทยาศาสตร์ถูกไหมคะ เป็นคนถูกปะเป็นคำนามที่เป็นคน ส่วนคำว่า scientification นะคะ ไม่มีอยู่จริงนะคะน้องๆ คำนี้เป็นคำที่เขาสร้างขึ้นมาหลอกนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อ 31 ตอบข้อ A นั่นเอง Is the scientific study of people and culture from the past ค่ะ In it, we try to learn about people from the past, how they thought and what things they did. บอกว่าอะไรคะ ในการศึกษาแบบอะไรคะ โบราณคดีนี้ พวกเราเนี่ยก็จะพยายามที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับใช่ไหมเกี่ยวกับผู้คนจากอดีตถูกปะเราก็ขยายถูกไหมอันนี้ก็เป็นการขยายว่าเรียนรู้ยังไง ก็คือเรียนรู้ how they thought how ก็คืออะไรคะ วิธีใช่ไหมวิธีที่พวกเขาคิดถูกปะ and what things they did และอะไรคะ สิ่งที่พวกเขาได้ทำน้องๆคะเวลาประโยคพวกนี้นะคะ แม้ว่าจะมี how อย่างเงี้ยหรือมี what อย่างเงี้ยมันเป็นประโยคบอกเล่าได้นะน้องมันไม่ต้องเป็นว่ามันต้องเป็นประโยคคำถามเสมอไป ก็เป็นวิธีที่เขาทำไม่ใช่ว่าเขาทำเขาคิดอย่างไรอย่างนี้ หรือว่าเขาทำอะไรหรือก็พูดว่าเป็นสิ่งที่เขาได้ทำปะเราก็เรียนรู้วิธีที่เขาคิดแล้วก็สิ่งที่เขาทำถูกปะแล้วเขาก็อะไรคะ เครื่องหมายนี้ เครื่องหมายอะไรคะ semicolon ใช้ทำอะไรเอ่ย ใช้บอกว่าอะไรคะ เขากำลังขยายถูกปะเขากำลังขยาย หลังจากตรงนี้ก็จะเป็นส่วนขยายถูกปะแต่ว่ามันจะเป็นอะไรคะ เป็นประโยคนั่นเองจุดจุด We try to understand as much about the life and society as we can ก็คือจุดจุดพวกเราพยายามที่จะอะไรคะ เข้าใจ as much as we can ก็คือมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ใช่ไหม เขาแยกคำ as จุดจุด as แปลว่า เท่าที่ใช่ปะ as much as ก็คือมากที่สุดเท่าที่พวกเราสามารถทำได้ก็คือเราพยายามที่จะเข้าใจอะไรคะ เกี่ยวกับชีวิตและสังคมของเขามากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้น้องๆคะในประโยคนี้มีอะไรคะ มี subject ถูกปะก็คือ we try to understand เป็นอะไรคะ verb ใช่ไหม understand อะไร life and society เป็น object น้องๆคะแล้วประโยคนี้ต้องการอะไรในข้อ 32 ข้อ 32 ก็น่าจะเป็นส่วนขยายถูกปะส่วนขยายในข้อนี้ก็ต้องเป็นอะไรคะน้องน่าจะเป็น adverb ถูกปะเพราะว่าประโยคมันสมบูรณ์แล้ว น้องๆคะก็มาดูกันว่าใน choice ข้อ 32 เนี่ยมีอะไรที่จะเป็น adverb ได้บ้างอ่ะ A for example B essential C essentially D necessity นี่ค่ะน้อง adverb ต้องเป็นยังไงคะน้องลงท้ายนั่นมักจะลงท้ายด้วยอะไรคะ ly ใช่ไหมเพราะฉะนั้นข้อ32เนี่ยก็ตอบ C ได้เลยส่วน for example เนี่ยขึ้นต้นกับประโยคบอกเล่าถูกปะ essential เป็นอะไรคะน้องเป็น adjective ใช่ไหมคะแปลว่าที่สำคัญปะ necessity เป็นอะไรคะน้องเป็นคำนามนะคะแปลว่าความจำเป็นถูกปะต้องตอบ adverb เพราะฉะนั้นเราถึงเลือกข้ออะไรคะข้อ C ใช่ไหม essentially นะคะอ่ะเรามาอ่านต่อ Archaeologists do this by uncovering objects and tools from the past. บอกอะไรคะ นักโบราณคดีใช่ไหมคะ geologists ก็คือเป็นคนถูกปะก็เป็นนักโบราณคดี ก็ทำอะไรคะทำการศึกษานี้โดยการอะไรคะ uncover uncover ถ้าคะเท่ากับคำว่าอะไร uncover นะคะ uncover disclose expose uncover disclose expose นะคะ expose แปลว่าเปิดเผยเขาทำอะไรเอ่ยอ่ะ uncover disclose expose แปลว่าเปิดเผยถูกปะเขาก็เปิดเผยอะไรคะby uncovering โดยการเปิดเผยเกี่ยวกับวัตถุและเครื่องมือนะคะจากอดีต Of course, because these objects are so old, they are careful จุดๆ for uncovering this item and keep them safe or undamaged. ก็คืออะไรคะ แน่นอน เพราะว่าอะไรคะ วัตถุพวกนี้เนี่ย มันเก่าจริงๆเลย They are careful ก็คือพวกมันก็จะอะไรคะ จุดๆอย่างระมัดระวังสำหรับอะไรคะ การเปิดเผยวัตถุพวกนี้และอะไรคะ เอามันไปที่ที่ปลอดภัยและไม่ถูกทำลาย น้องคะ they are careful เนี่ยมัน make sense ไหมไม่ค่อยถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆลองดู choice เลยค่ะว่า มันจะเป็นยังไง They are careful จุดๆเนี่ยมันไม่ make sense ถูกปะ careful มันไม่ควรจะตามด้วยI am careful ถูกปะไม่ได้ใช่ปะอันนี้มันเหมือน careful มันเป็นแค่ adjective ไม่ได้เป็นแบบ complement ถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ย33มันน่าจะเป็นอะไรคะ น่าจะเป็นคำนามถูกปะ They are careful จุดๆอ่ะ น้องคะมาดู33 A proceed B procedure C proceeding D procedures น้องๆคะควรจะเป็นคำนามใช่ไหมที่พี่บอกไป proceed นะคะ เป็นอะไรคะน้อง เป็น verb ถูกปะ งั้นข้อนี้ตัดทิ้ง There are there are there are ค่ะน้อง There are ต้องตามด้วยนะคะตามด้วย นามเป็นไงคะพหูพจน์ ถูกปะเพราะนั้นเนี่ย choice B C D เนี่ยน้องคะ ถ้าน้องทำไม่ได้จริงๆเนี่ย ไม่รู้จักคำไหนเลย น้องดูมี S อย่างเงี้ย น้องก็เลือกไปเลยก็ได้ มันมี S ใช่ไหมแสดงว่าไอ there are เนี่ยต้องบวกกับ S ถูกปะเพราะฉะนั้น33เนี่ยก็ควรจะตอบข้อ D ถูกปะ สำหรับคำว่า procedures แปลว่าอะไรคะน้องๆ แปลว่ากระบวนการถูกปะ มันก็มีกระบวนการที่อะไรคะ ระมัดระวังนะคะ เพื่อที่จะใช้เกี่ยวกับในการเปิดเผยเกี่ยวกับ วัตถุพวกนี้ แล้วก็จะทำให้มันอะไรคะ ปลอดภัยแล้วก็ไม่ถูกทำลาย This is what make archaeology such a long and time-consuming process. นี่ก็เป็นอะไรคะที่บอกไป what มันจะแปลว่าอะไรใช่ไหมมันก็เป็นสิ่งที่อะไรคะ make archaeology ทำให้โบราณคดีเป็นอะไรคะน้องๆเราต้องอ่านจากคำนามมาแล้วค่อยอ่าน adjective ถูกปะ ก็เป็นกระบวนการที่อะไรคะน้องยาวนานและ time consuming consume แปลว่าอะไรคะ บริโภคถูกปะถ้าน้องเห็น consumer บริโภค time consuming ก็กินเวลาถูกปะ For instance for instance แปลเท่ากับคำว่าอะไรคะน้องเท่ากับคำว่า for example ถูกปะ ยกตัวอย่างเช่น Even uncovering something as small and simple as a dish or a bowl can take hours. บอกอะไรคะ แม้กระทั่งการ เปิดเผยหรือว่าการ เหมือนกับ อะไรคะน้องแบบ ค้นหา บางอย่างที่เล็กนะคะ แล้วก็ง่ายๆ อย่างเช่นอะไรคะ จานหรือว่าชามเนี่ย ก็สามารถใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลย The earth and dust has to be gently จุดจุด off so as not to damage the object บอกอะไรคะ พวกนะคะ earth and dust ก็คือพวกฝุ่นผงเนี่ยค่ะ ต้องอะไรคะ has to be ก็คือ has to แปลว่าต้องใช่ไหม ต้อง be gently ก็คืออย่างนุ่มนวล be ต้องบวกอะไรคะน้อง บวก verb ช่อง 3 ถูกปะน้องตรงนี้แสดงว่าข้อ 34 เนี่ยน้องยังขาด verb ช่อง 3 ถูกจุดๆออกไป เพื่อที่จะไม่ให้อะไรคะทำลายวัตถุนั่นเอง น้องคะ ข้อไหนคะในข้อ 34 คะเป็น verb ช่อง 3 คะ ข้อ C ถูกปะ brush นะข้ออื่นอันนี้ ing clear เป็น adjective clean ก็เป็น adjective ถูกปะแต่อันนี้เรามี be ตรงนี้เห็นไหมเรามี be อ่ะ be ตามด้วย verb ช่อง 3กริยาถูกกระทำก็คือถูกปลัดถูกแปรงออกถูกไหมถูกแปรงออกอย่างทนุถนอม เพื่อจะไม่ให้มัน damage object นะเพราะฉะนั้น 34 ตอบ C ดู 35 ต่อ All at time the proper equipment must be used. At all times ก็คือ <laughs> พี่ขอโทษค่ะ อ่านสลับกัน At all times ก็คือทุกๆครั้งเลย the proper equipment อุปกรณ์ที่อะไรคะ proper เหมาะสมถูกปะต้องอะไรคะ ต้องถูกใช้ Then หลังจากนั้น this item must be carefully placed in พวกไอ้วัตถุเหล่านี้ต้องถูกอะไรคะวางไว้อย่างระมัดระวัง in จุดจุด in อะไรดีคะน้องๆ ระหว่าง 35 นะคะ ข้อ A in store B in storage C in storing D installed น้องๆคะ อันนี้มันอาจจะดูเป็นเหมือนสำนวนนิดหนึ่งนะคะ แต่ in นะคะ in store in เนี่ย บวกกับ store คำไหนดีคะน้องๆ store ช่องไหนดี ต้อง in อันนี้น้องต้องใช้เซนนิดนึง หรือว่า ตอบ พี่บอกว่า in storage เรามาดูกันทำไม in เนี่ย ควรจะบวกอะไรคะ noun ถูกปะ I put this in the tape in a dish in อะไรอย่างเงี้ยใช่ปะใช่ปะเวลาน้อง put something ก็ put in อะไรเป็น noun ถูกแล้วอยู่แล้วใช่ปะเพราะฉะนั้นเนี่ย verb อย่างเงี้ยก็ตัดทิ้งถูกปะ adjective อย่างเงี้ยก็ตัดทิ้งถูกปะ storing เป็นอะไรคะ ing เงี้ยน้องก็ตัดทิ้ง มันก็เหลือ storage คำเดียวให้เลือก ถ้าน้องไม่รู้จริงถ้ารู้ว่าเป็น noun อย่างเงี้ยน้องเลือกก็ได้ แต่ in storage อาจจะใช้เป็นสำนวนนะคะ แบบว่าก็คือใส่ แปลว่า ใส่หรือวางไว้ในตู้ ไว้ในตู้เก็บ35ตอบ B นั่นเองนะ So they will not be damaged during the dig or after when the objects are being moved ก็คือเพื่อที่จะให้มันไม่ถูกอะไรคะทำลายระหว่างที่อะไรคะมีการขุดหรือว่าหลังจากนั้น เมื่อวัตถุเนี่ยมันถูกเคลื่อนย้ายไป This day there are many amateur archaeologists who like to learn about old cultures by themselves. ปัจจุบันนี้ใช่ไหม There are มีอะไรคะน้อง นักโบราณคดีอะไรคะ amateur มือสมัครเล่นถูกปะมีนักโบราณคดีมือสมัครเล่นหลาย ๆ คนเลย ที่ต้องการจะอะไรคะ ชอบที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมเก่า ๆ ด้วยตัวเอง Often they find จุด ancient items and bring them to the authorities นะคะบ่อยๆนะคะที่พวกเขาเจอจุดๆวัตถุโบราณและนำมันมาให้กับอะไรคะ authorities แปลว่าอะไรคะน้อง เจ้าหน้าที่ เขาไฟล์เลยค่ะน้องๆมี ancient item อันนี้เป็น adjective ใช่ไหม ancient item เป็น noun ถูกปะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยอยู่หน้า ancient เนี่ยก็มีอันเดียวที่เป็นไปได้ก็คือ adjective ถูกปะก็คือเป็น adjective ขยาย ancient อีกทีหนึ่งอ่ะ เรามาดูว่าอันไหนควรจะขยาย ancient มาดู36อ้าวเจอ A valuable B worth C value D treasure น้องๆคะพี่บอกว่าเป็นอะไรคะ เราต้องการอะไรคะ adjective ถูกปะเพราะฉะนั้นนะคะ treasure แปลว่าอะไรคะ สมบัติใช่ไหมทรัพย์สิน แต่มันเป็นอะไรคะน้องๆ เป็น noun ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตัดทิ้ง value เป็น noun ถูกปะคะ แปลว่าอะไรคะ มูลค่า worth ก็เป็น noun แปลว่าคุ้มค่าปะก็ตัดทิ้ง เหลือ valuable ข้อเดียวถูกปะเพราะฉะนั้น 36 นะคะ ตอบข้อ A นั่นเองอ่ะมาดู 37 Of course, if a person does find something they may be value or interest, the proper things to do is to inform the authority or local archaeological society. แปลว่าอะไรคะน้อง แน่นอนถ้ามีใครอะไรคะน้อง does find does ใช้ในประโยคทั่วไปนะคะ ถ้าน้องใส่ does มาแปลว่าน้องเน้นถูกปะ does เนี่ยใช้เน้น เวลาน้องใช้ does นะคะ มันจะกลายเป็นแบบว่า น้องใช้ does แล้ว find เนี่ยไม่ต้องเติม s แล้วใช่ปะแม้ว่า person จะเป็นคนคนเดียวเนี่ย find ไม่ต้องเติม s แล้ว เพราะว่าน้องเป็น does ไปแล้วอ่ะนะคะ ถ้ามีใครนะคะ พบบางอย่างนะคะที่อะไรคะ maybe value or interest ก็คืออาจจะมีคุณค่าหรือว่ามันน่าสนใจเนี่ย the proper thing to do สิ่งที่เหมาะสมที่จะทำก็คืออะไรคะ inform the authority แจ้งให้กับเจ้าหน้าที่ทราบ เจ้าหน้าที่นะคะ หรือว่า or archaeological society ก็คือสังคมของนักโบราณคดี The uncovering and จุดๆ of all object must be done in correct manner. อะไรคะแปลว่าอะไรคะน้องๆการเปิดเผยหรือว่าการขุดพบการขุดเนี่ย และจุดของวัตถุโบราณใช่ไหมควรจะถูกทำอย่างอะไรคะ ถูกวิธีแล้วน้องคะ มาดู choice ในข้อ 37 กันดีกว่า ขอโทษนะ มันตกไปนิดนึง อันนี้นะคะเป็นคำว่า review อันนี้เป็นคำว่า removal นะ อ่ะ น้องคะ the uncovering and จุด of the object เออ อันนี้ uncovering เป็นอะไรคะทำหน้าที่เป็น noun ใช่ไหม การใช่ไหมเป็นการเปิดเผยถูกปะและก็ต้องเป็นบวกกับคำนามอีกสักคำหนึ่งถูกไหมของวัตถุโบราณ น้องก็ต้องมาดูว่าอันไหนเนี่ยเป็นน่าจะเป็นนามคำเป็น noun อ่ะระหว่าง A relocated B removed C revealed D removal น้องคะตอบอะไรดีคะ ตอบข้อ D ใช่ไหม D เนี่ยเป็นข้อเดียวที่เป็นคำนามนะคะ removal แปลว่าอะไรคะ แปลว่าเคลื่อนย้าย แปลว่าการอะไรเอ่ย การขุดเนี่ยกับอะไรคะ การเคลื่อนย้ายวัตถุโบราณเนี่ยควรจะทำด้วยอะไรคะ วิธีที่ถูกต้อง ฉะนั้นข้อ D ข้อ 37 เนี่ยตอบข้อ D น้องคะคำว่า removal เนี่ย อาจจะใช้คำอื่นได้อีกนะ removal เคลื่อนย้ายถูกปะการเคลื่อนย้าย อาจจะใช้คำว่า dismissal หรือคำว่า discharge ก็ได้ Removal dismissal discharge นะคะ แปลว่าอะไรคะน้อง แปลว่าเคลื่อนย้ายนั่นเองนะ เรามารีวิวอีกรอบดีกว่า 31 ตอบข้ออะไรคะ 31 ตอบข้อ A 32 ตอบข้อ C 33 ตอบข้อ D 34 ตอบข้อ C นะคะ 35 ตอบข้อ B 36 ตอบข้อ A 37 ตอบข้อ D dog ค่ะ โอเค